อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ กดติดตามที่นี่นะคะ
วันนี้เรามาที่ร้านมหาอร่อยหมูกระทะ ทะเลปิ้งย่างนะคะ โอ้มืดแล้วนะคะเรามา คนเยอะนะคะวันนี้ ส้มตำ ผัก จิ้ม ของดอง ผลไม้ ฝอยทอง เฉาก๊วย ขนมหวาน ไอติม น้ำเปล่า น้ำโค้กเอส ของสด ข้าวผัด ข้าว นี่เลย
ต้นมานี่
สาหร่าย ไส้กรอกหมูทอด ราคาบุฟเฟ่นะคะ ราคาบุฟเฟ่ผู้ใหญ่อยู่ที่299 บาทนะคะ ราคานี้รวมอาหารและเครื่องดื่มแล้วทุกอย่างนะคะ ยกเว้นแอลกอฮอล์เด็กที่ต่ำกว่า 100 เซนติเมตรฟรี สูง 100ถึง120 100 บาท สูง 121ถึง140 150 บาทนะคะ นี่นะคะ หอยปิ้งนะคะ ผักเริ่มลงกันแล้วนะคะ ตอนขาประจำเป็นไฟเจ้าเก่า คือหมูของเราแล้วนี่คือ ปูผัดผงกะหรี่ที่เราสั่งเพิ่ม แล้วก็อันนี้คือต้มยำที่เราสั่งเพิ่มพิเศษนะคะ สำหรับใครที่อยากกินหมูกระทะนะคะ แล้วก็อยากกินบุฟเฟ่ทะเลนะคะ สามารถมากินร้านนี้ได้นะคะสำหรับร้านนี้บอกเลยว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดค่อนข้างจะอร่อยทีเดียวสำหรับ เดลต้านะคะ ตอนนี้
เด็กมอน
หลับไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืม
กดไลค์ กด แชร์ กด subscribe
ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ